คนชอบนินทามาแล้วจ้า ช่วงซุบซิบซุบซิบชาวบ้าน
กระเจ้างงกระเจ้างงเจ้าข้าเอ้ยมาแล้ว ซุบซิบซุบซิบ ชาวบ้าน และถึงเวลาที่เราจะนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาโม้มาเมามานินทา นะกับ หลายๆบุคคล เกี่ยวกับเรื่องของงาน เกี่ยวกับเรื่องของ พฤติกรรมของแต่ละคนนะฮะ และนี่คือรายการซุบซิบซุบซิบชาวบ้าน แบบบ้านบ้านแบบเพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงกัน มีเรื่องราวข่าวสารก็ฝากกันมาได้นะครับนะที่จะให้กับทางรายการของเราร่วมกัน ซุบซิบซุบซิบกันในวันนี้นะครับ หลายคนบอกชอบนะชอบเรื่องของดนตรีสลอซอซึงแหมสลอซอซึงดีเหลือเกิน เอาละนะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยแหละนะเราก็นำข้อมูลเรื่องราวนะเรื่องใกล้ตัว มาซุบซิบซุบซิบกันหน่อยเมื่อวันก่อนเนี่ยก็ นะหลงไปแถวกทม หลงไปแถวแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โหมันแปลกหูแปลกตาแปลกใจแปลกความรู้สึกไปเหลือเกิน สวยงามมาก นะที่บอกว่าสวยงามมากเนี่ยเขามีการปรับภูมิทัศน์กันใหม่แล้ว นะครับนะที่ ริมสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา มันจะเดินหูจะเดินตาดีเหลือเกิน น่าท่องเที่ยวน่าท่องเที่ยวในกทมนี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับนะของสากลโลกเลย นะที่เราพูดถึงนี่คือเรื่องของการปรับภูมิทัศน์นะของสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดวาอารามโอ้เขาบูรณาการเขามีการปรับใส่แสงสีเสียงเข้าไปเนี่ยโอ้โห น่าติดตามดีเหลือเกิน นะอย่างเช่นว่ายกตัวอย่างกันนะวัดอรุณวนารามเนี่ย นักท่องเที่ยวนะครับนะชอบไปชมชอบไปเที่ยวกันนะ แล้วเขาก็นะครับนะปรับภูมิทัศน์เนี่ยได้สวยงามมาก นะโดยเฉพาะน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับนะมันรู้สึกว่าน่าเล่นเหลือเกิน สดใสซาบซ่าสดใสซาบซ่า ขยะไม่หนาตาแล้ว นะเพราะว่านะครับนะครูคลองนะครับนะที่แยกถ่ายเข้ามาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขามีการ บูรณาการกันใหม่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคลองโอ่งอ่าง หรือจะเป็นคลองแสนแสบ ผิดหูผิดตาไปเลย นะถ้าใครยังไม่ได้ไปสัมผัสนะครับนะริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ลองแวะเวียนไปนะครับ หาโอกาสดีๆเหมาะๆศุกร์เสาร์อาทิตย์นะวันหยุดนักขัตฤกษ์ลองไปล่องเรือท่องแม่น้ำเจ้าพระยาดูสิ ว่ามันจะเจริญหูเจริญตาขนาดไหนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของแดดร่มลมตกในช่วงของอากาศโพเพเนี่ย โอ้โหนะครับนะตั้งแต่ช่วงที่ตะวันชิงพลบไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีเรือร่องแม่น้ำเจ้าพระยาเรือข้ามฝั่ง ก็จะประดับประดาไปด้วยนะครับนะแสงสีโอ้โหตระการตาสวยงามจริงๆ ที่อยากจะแนะนำให้ไปชมเนี่ยนะครับนะห้างใหม่ไอคอนเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตพื้นที่คลองสาน กรุงเทพมหานคร เขาบอกว่าสวยเลิศมากๆนะครับนะในช่วงที่นะครับนะมีการเปิดไฟเนี่ย ริมสองแม่น้ำฝั่งเจ้าพระยาในเขตพื้นที่ไอคอนคลองสานนี่ ตระการตาเป็นอย่างยิ่งเลยลองไปชมงานลองไปชมกันกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย นะเราไม่อยากโม้เราไม่อยากคุยนะครับนะต้องไปดูกับตาไปสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองนะครับ นะโดยเฉพาะสองฝั่ง นะสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่โอ้โหนะครับนะตระการตาจริงๆ นะไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำคัญอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับนะน่าเข้าไปชมเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังเก่า นะหรือจะเป็นวัดอรุณ นะหรือจะเป็น กรมอู่ทหารเรือ นะครับสถานที่สำคัญที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นะก็ขอเชิญชวนนะขอเชิญชวนนะครับนะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าไฮซีซั่นแล้วด้วย แหมอากาศ นะอากาศนี่ อากาศกำลังเย็นสบายเลย นะก็ถึงแม้จะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับหนาวหนาวเย็นเย็นอากาศเย็นเย็นเริ่มอบอวลเข้ามาแล้ว แล้วก็ต้องเรียนบอกกันตรงนะครับกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย นะก็ช่วงตั้งแต่นะครับนะตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยเข้าสู่ช่วงของหน้าไฮซีซั่นนะในช่วงของการเปิดศักราชของการท่องเที่ยวเยี่ยมชมเมืองไทยของเรา หลายๆสถานที่ก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับนะเรื่องของการท่องเที่ยวสถานท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ นะในเชิงธรรมชาติ หรือแม้จะเป็นเรื่องของอาหารการกินโอ้โหประเทศไทยนี่สุดยอดสุดยอด นะตอนนี้แต่ละภูมิประเทศหรือแต่ละภาคเนี่ยนะครับนะเขาก็มีการเรียกว่าแก้ไขปรับปรุงเรื่องของ ธรรมชาติกันแหละนะครับนะให้มันน่าชมนะครับนะน่าท่องเที่ยว อย่างเช่นว่าที่จังหวัดกระบี่ตอนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการปิดเกาะกันปรับปรุงกันไปนะครับนะเรื่องของการฟื้นฟูเรื่องของธรรมชาติ นะตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมนะจนถึงณปัจจุบันนี้กันยายนก็นะปิดนะครับนะฟื้นฟูธรรมชาติเขาเรียกว่า มีอุทยานนะครับนะแห่งชาตินะอยู่ที่ จังหวัดกระบี่ฮะ นะไม่ว่าจะเป็นอ่าวมัสยา หรือจะเป็นเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ ต้องบอกว่าหินสวยน้ำใสจริงๆนะ แล้วก็ location นี่โอ้โหนักท่องเที่ยวนะตอนนี้จองตั๋วนะครับนะเข้ามาประเทศไทยกันเยอะเลย ไปทั่วทิศทั่วไทยแต่ต้องมาที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ฮะ หรือไปที่อ่าวมัสยา แล้วก็อีกหลายๆพื้นที่นะครับนะของประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็น จังหวัดภูเก็ต จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดชลบุรีที่พัทยา นะก็ตอนนี้นะสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยน่าท่องเที่ยวมากเลย นะก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับนะพี่น้องของเรา นะช่วงหน้า high season นี้นะครับ เป็นช่วงเปิดศักราชการท่องเที่ยว นะของบ้านเราแล้วล่ะช่วยกันนะครับนะช่วยกันแนะนำ ช่วยกันดูแลก็แล้วกันนะครับ ฉะนั้นบ้านเราก็มีของดีเยอะแยะนะครับนะของดีเยอะแยะเลยแต่ไอ้ของที่เราน่ากลัวที่จะต้องช่วยกันดูแลเนี่ย นะเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องของแก๊งมิจฉาชีพ นะแก๊งมิจฉาชีพเมื่อวันก่อนนี่นะครับนะหลอกขายโทรศัพท์ให้กับหนุ่มสาววัยรุ่นนะ ให้กับเยาวชนนะ มันหลอกได้เงินได้ทองไปเนี่ยนะครับนะว่าให้โอนเงินมาก่อนแล้วก็จะส่งของไปให้ นะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับนะเยาวชนของเราก็หลงเชื่อฮะ นะโอนเงินไปให้นะครับนะแต่ไอ้คนขายเนี่ยมันไม่ส่งโทรศัพท์มา ก็เลยทำให้นะครับนะเยาวชนคนนี้เครียดถึงกับจะทำร้ายตัวเอง เครียดเนี่ยเพราะว่านะครับถ้าถูก แก๊งมิจฉาชีพ มันหลอกลวงเอานะมันหลอกลวงเอา เราก็ต้องระวังระวังนะครับนะจริงๆแล้วประเทศไทยเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับนะเป็นสถานที่ที่หลายๆประเทศเนี่ยยอมรับนะ ยอมรับเรื่องของความ ปลอดภัยนะฮะความปลอดภัย นะรู้สึกว่ามันจะติดขัดสักนิดหนึ่งนะครับนะเรื่องของสรอซอซึงของเราเนี่ย อ่ะก็นั่นคือเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพนะครับนะที่เกิดขึ้น ในบ้านของเรานี่แหละนะครับนะก็ต้องระมัดระวังช่วยกันดูแลหน่อยก็แล้วกัน เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าไฮซีซั่นหน้าการท่องเที่ยวด้วย อย่าให้เกิดเรื่องราว ใหญ่โตขึ้นมานะครับนะโดยเฉพาะพวก แก๊งมิจฉาชีพต่างๆนะครับนะที่กำลังออกมาปฏิบัติการอยู่ในช่วงเวลานี้ และอีกเรื่องนึงอยากจะฝากกันเอาไว้นะครับในเรื่องของยาเสพติดโอ้โหเป็นข่าวเป็นข่าวกันเมื่อวานนี้นะครับนะโด่งดังกันมากเลย นะอยู่ในเขตพื้นที่ของลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี นะก็อยู่ก็เรียกว่าแถวแถวอะไรอ่ะ แถวย่านหทัยราษฎร์นะอยู่ที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี นะเจ้าที่ฝ่ายปกครองตอนนี้นะครับนะก็ได้มีการระดมนะฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นะเข้าไปปราบปรามนะครับนะแก๊งเขาเรียกว่าเป็นแก๊งยาเสพติด ได้นะครับนะรวมหัวรวมตัวกันนะออกไป เสพยานานาชนิดเลยฮะ และข่าวนี้เนี่ยนะครับนะก็เป็นข่าวขึ้นมานะครับนะก็ทางฝ่ายปกครองของเราก็ ระดมกำลังเจ้าที่ นะเข้าไปปราบปรามนะครับนะแหล่งมั่วสุมนะกลุ่มคนที่ชอบอับยา และเดี๋ยวนี้ยาเสพติดเนี่ยไม่ได้มีแค่กัญชาเฮโรอีนนะครับ มันมีหลากหลายเหลือเกินตามยุคตามสมัยนี่แหละ นะก็ประมาทไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับนะเจ้าที่ที่ดูแลบ้านเมืองเนี่ยเอาจริงเอาจังหน่อยนะครับ นะไม่ใช่แค่ลูบปากอะไรลูบจมูกปัดปากอะไรแค่นี้ มันไม่ใช่นะครับให้มันเบ็ดเสร็จเสด็จน้ำกันไปเลย นะโดยเฉพาะผับเถื่อนๆเนี่ยนะครับนะศูนย์บันเทิงเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงดนตรี นะหรือสถานที่ที่บอกว่าเป็นผับเนี่ยผับเนี่ย นะที่ถล่มทลายกันไปเมื่อวานแถวย่านหทัยราษฎร์ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี นะก็ได้พบกลุ่มทั้งกลุ่มวัยรุ่นนะครับนะกลุ่มทำงาน ไปมั่วสุมนะครับนะเสพยาเสพติดกันโอเรียกว่าอย่างอุณาฝาคั่งกันแหละ เอาละก็ดีใจนะครับนะฝ่ายปกครองของเราเอาจริงเอาจังอย่างนี้ นะก็อย่าเห็นแก่หน้าอินหน้าผมนะครับ เห็นแก่หน้าอินหน้าผมเนี่ยไม่เท่าไหร่นะอย่าเห็นแก่นะครับอมิตรสินจ้างก็แล้วกัน แล้วก็ฝากกันไว้นะครับนะก็ซุบซิบซุบซิบชาวบ้านเนี่ยแบบบ้านๆเนี่ย เราก็พยายามที่จะนำ นะเรื่องราวใกล้ตัวมาพูดคุยกันเอาละก่อนจากกันนะสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับนะเราก็มี ข้อคิดหลักปรัชญาของผู้อาวุโสนะ ผู้อาวุโสฟังไว้สักนิดสะกิดกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ นะหลังจากที่มีคำพูดคำจาจากอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยนะเขาพูดนะครับนะได้เหมือนบทความที่เราจะเอ่ยถึงนี่แหละ กับคำว่าคุกชีวิตฮะ คุกชีวิตอายุมากแล้วยังติดคุกชีวิตมันน่าเวทนาหนัก นะก็ขอมอบให้นะครับนะสำหรับผู้สูงวัยทุกท่านไปแล้วกัน รวมทั้งตัวกระผมด้วย นะจะมีบางข้อบางอย่างเนี่ยนะครับนะอาจจะให้เป็นข้อคิดสำหรับคุณนะครับลองฟังดู นะเขาบอกว่าเป็นสวเนี่ยติดคุกเนี่ยไม่สุขสันต์นะ เขาก็นะครับนะจะมีการพูดคุยกันไว้เป็นข้อข้อหนึ่ง ติดบ้านนะครับนะไม่ยอมทัวร์กลัวบ้านหาย สองติดหลานเลี้ยงแย่จนแก่ตาย สามติดนายโอ้โหมันน่าอนาถนะครับแบบหมาแมว สี่ติดไม้กระถางวางรอบบ้าน ห้าติดงานจนวันนี้ไม่มีวันแพ้วนะ หกนะติดหมอติดทุกวันกันอยู่แล้ว 7นะก็นี่เขาบอกว่า นะ หลังจากที่ติดหมอใช่ไหมนะครับนะนี่คือติดแกลวกับคนป่วย ช่วยดูแลนะครับนะก็นี่นะก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะ แล้วก็ข้อที่8นะนี่เขาบอกว่า ติดบ่วงลูกห่วงใย นะไม่ให้เที่ยว แล้วก็9ติดเหนียวกับเงินหมด นะครับน่าจะอดแย่ แล้วก็ข้อที่10นี่สำคัญนะครับติดเตียงตอนสุดท้าย นะครับนะเสียดายแหละ โอ้นี่เรื่องของติดเตียงนี่สำคัญมากเลยนะผู้สูงอายุนะครับ นะก็เขาก็บอกว่านะ แล้วก็ท้ายสุดตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทิ้งคุกเถิดเปิดประตูสู่โลกกว้าง พบเพื่อนบ้าง ย้อนวัน อัน สดใส ทั้งกินเล่นนะก็ต้องเต้นร้องท่องเที่ยวไป เช้าวันใหม่ส่งไลน์หากันเท่านั้นพอ แม่นะครับนะนี่10 ข้อนะครับนะย้ำคิดให้กับผู้สูงอายุนะครับ นะอย่าเก็บตัว นะครับนะตนเองเนี่ยอยู่แต่ในบ้าน นะก็ต้องหาความสำราญ ผ่อนคลายความเครียดให้กับตัวเองบ้างนะครับ อ้าวก็เปิดใจให้กว้างนะครับนะแล้วก็ลองพิจารณาว่า คุณจะอยู่นะครับนะในข้อไหนที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ และนี่คือรายการซุบซิบซุบซิบชาวบ้านแบบบ้านบ้าน นะถ้ามี ข้อมูลข่าวสารอะไรนะครับนะก็สามารถฝากส่งมาทางช่องของ Yossares Channel ได้ หรือทาง Gmail ก็ได้ jepmedia@gmail.com หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0959405389 และสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขไปแล้วไปแล้ว
ซุบซิบชาวบ้านไปก่อนละจ้า